พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจรเปิดเผยว่าสถิติการเกิดอุบัติเหตุวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมามีจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งลดลงจากวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้ง ขณะที่สถิติการเกิดอุบัติเหตุสะสม สี่ วันของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุบัติเหตุเกิดจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหก ครั้ง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีใหม่ปีที่แล้วลดลง สี่ร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง เช่นเดียวกับจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตก็มีจำนวนลดลงเช่นกันซึ่งในช่วงการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครของประชาชนยังคงเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย สิบ ข้อหาหลักมากขึ้นและต่อเนื่องเพื่อลดอุบัติเหตุโดยเฉพาะการขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดและขับรถในขณะเมาสุราพร้อมฝากถึงประชาชนที่เดินทางกลับขอให้ดูแลสภาพร่างกายให้มีความพร้อมก่อนขับขี่ตรวจสภาพรถห้ามดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับขี่รถเด็ดขาดและปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดส่วนการดำเนินโครงการฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบันมีบ้านเข้าร่วมโครงการฝากไว้จำนวน เก้าร้อยห้า หลังเจ้าหน้าที่ส่งคืนแล้ว เก้า หลังคงเหลือ แปดร้อยเก้าสิบหก หลังซึ่งทุกหลังปลอดภัยไม่มีเหตุอาชญากรรมหรือประทุษร้ายต่อทรัพย์ใดๆ จุฑามาศรักษาพันธ์รายงาน